หอยหินเรานำเสนอผ้าไหมอิตาลีนะอันนี้ผ้าไหมอิตาลีอันนี้พ,นนพืนละสาเมตรอดอลายเบเนิงพื้นดำลายชมพูอันนี้สามเมตรสามเมตรนี้ติกโกตกโกเอลตงตโกเอลตงนะหนึ่งร้บาท ห่อหนิงไก่เล็กมุกนะห่อหนิงที่กมิตก็โอ้ไก่เล็กมุกอันเดอร์ฮอี่นีกนเป็นไหมอิตาลีเหมือนกันแต่เป็นเกรเ,เทเล,ลอร์ห่อนี่ห่อนี่สามเมตรร้อยี่สิบบาทห่อนิงลายนี้สวยมากเป็นไหมอิตาลีเหมือนกันเยวะชุบลิชชุ lebih lek like kan gini sebab ia samit bagi orang tubuh besar bom molek kalau orang tubuh halus dekat ni uh, lebih kan lagi hok ni samit royis si, eh huk ni lain ni 120 sebab si ni kan lain ah ya. uh, hok ni sa ni blueberry lain blueberry hok ni lain ni อันนี้สามเมตรเหมือนกันร้อยยี่สิบบาทเหมือนกันอันนี้สองเมตรลายประตูตัววงเแบบอันนี้ลายนี้อา่เอาเป็นผ้าไหมอันนี้เหมือนกันสองเมตรสองเมตรนี่ได้เลยด้วยเอล้อเลยถ้าลูทบุบออกการพากาตูด้วยเอล้อนี่ครบชุดสลัเาาบเลยจะชุกอ่าลายนี้สองเมตร เจ็ดสิบบาทอือตวัวนี่ผ้าสลาบับสลับดับบี้อันนี่อดอลไลสีจริงนี่เข้มสิกินะนี่นับจุดอ่าผ้าสลับนี่สามเมตรเหมือนกันสามเมตรผ้าสลับนี่เจ็ดสิบบาทขอนี่สามเมตรเจ็ดสิบันนี้ผ้าซาร่าหรือไหมโมริซาร่านี่สองเมตร สูมหาวิทยาสานิง่งหน้ากว้างผ้าก็คือหกสิบนิ้วหะซาร่าก็เหมือนกันหาะนี่สีน้ำตาลสีจริงเข้มกว่าในภาพนะซาร่านี้เข้มสีเกียวซาร่านี่สองเมตรสองเมตรเก้าสิบรวมไปหมดหนิง่งเอ่อ หอนี่หอนี่ซาร่าเหมือนกันอ่อนี่สีสีกาแฟหอนี่สีน้ำตาลหอนี่สีกาแฟนี้หเมตรครึ่งแอกอ่าหเมตรครึ่งองเมตรเาสิบหเมตรครึ่งหก,หงรรงงกบ,หรรกบ,บาทอืม หอตนิง่งกายหัวปาจยุยาเตลายสวยมากผ้าสวยมากดันนี้ดินีบงกุกระดาแบ,บนี้อยูอ่กั0รอยกว่าบาทนะร้อยบาทแก็ร้อยว่าพอร้อกว่าบาทแต่พอตนิ่ง1เมตรปประมาณ1เมตรกว่า m, กว่าหนึ่งเมตรกว่ากว่าแปดสิบาท หมาตัวนี้เป็นผ้ายืดหัวว่ะแคปรงวาบาูบุเล่นี่หนึ่งเมตรครึง่งเลสเลว่กะก็ปรงแคปรงสล,ละล็บไงหัวาบาจูบุเล่ a งหัวบาจูบุเลสละมีสีกับชมพูกบป,ปิมีสีดำมีสีครีมอ่านี่แต่ละผืน ราคาเจิบาทนะซโซลออันนี้กกาเลมุกก่เลแมะสดักประกันจุปตห้องซะอีอันนี้กเลแมะกต่เียวตำปลาปดอเล้วอนี้อันนี้สเมตรอันนี้สเมตรนี้แปิบบาทนะ ถ้าสวยมากวันนี้ว,ว่าจะปรุงเลยหัวลาเพียสนใจหอมาเนาะทักมาอยูบุลเลยสนใจตัวไหนทักมาได้